สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะด่วนจากยันยันข่าวค่ะไปดูที่ช่องจันสีแม้จะมาช้าแต่ก็มานะจ๊ะออกมาตอบโต้ในสิ่งที่สุภกิจช่างย้อมได้ขึ้นโฟนอินกับบูมน้อยไปฟังค่ะ ค่ะก่อนอื่นดิฉันขอพูดไว้นิดนึงคือ ทุกคนรู้อยู่ว่าจะต้องไปจ้องรอดูว่าจันสีจะพูดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องใครทำช่องอะไรให้เนี่ยเราไม่รู้หรอกค่ะแต่สิ่งที่หลายคนสนใจก็คือในเรื่องที่ นายสุภกิจเนี่ยออกมาบอกว่า เรื่องที่ จันสีบอกกับทุกคนว่าสามีเป็นกัปตันเนี่ย เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคน ให้จันสี กุเรื่องนี้ขึ้นมาให้จันสีพูดว่าสามีเป็นกัปตันเพื่อที่จะได้ดูภูมิฐานแล้วก็คนก็จะได้เชื่อถือมากขึ้นว่าไม่ได้มาทำเพื่อเงินแต่เขาบอกก่อนหน้านั้นคือจันสีเนี่ยร้องไห้เสียใจเคยได้เดือนละหมื่นช่องถูกปิดไปอะไรทำนองนี้เขาก็เลยทำช่องให้แล้วก็ช่วยผลักดันเป็นคนเขียนสคริปต์เป็นอะไรทุกอย่างให้จันสีอันนี้จะเป็นปากคำของจันสีที่ ต้องไปชนกับนายสุภกิจเองนี่นะคะทีนี้อย่างนี้ค่ะ มีเรื่องที่จะพิสูจน์ได้ว่าสามีจันสีเป็นกัปตันหรือ ไม่ใช่กัปตันหรืออะไรยังไงก็คืออยู่ที่จันสีจะต้องเอามาพิสูจน์มันก็เหมือนกับสคหนึ่งที่พอลลี่ไม่ยอมออกมาพิสูจน์สักทีหนึ่งจันสีก็พูดมาหลายทีแล้วแต่เธอบอกว่าเป็นเรื่องไร้สาระไม่อยากจะต้องเอามาให้ดูกันแต่ดูท่าทีเธอดีอกดีใจที่วันนี้มียอดวิวเยอะนะคะก็ขึ้นมาตอบโต้ จุดหนึ่งที่ดิฉันพูดในการนำเสนอเรื่องราวโฟนอินอันนี้ดิฉันบอกว่ามันแปลกๆแทนที่จะมา ทุ่มปกรณ์กลายเป็นมาแหกจันสีซะอย่างนั้นแล้วเหมือนกับมีความพร้อมอยู่แล้วรอการติดต่อรอจังหวะ ยังมีความรู้ไม่ได้เขาเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาโบกมือบายบายกกอกแต่เหมือนกับว่าไม่ได้เคยไปไหน ยังอยู่ที่นั่นแต่ไม่ได้เปิดตัวหรือเปล่า คุณสุภกิจเองออกมาแก้ ว่าดิฉันเข้าใจผิดที่บอกว่า เป็นคนบอกจันสีเรื่องกัปตันนะคะผัวเป็นกัปตันเขาบอกว่าเขาบอกให้จันสีบอกแค่อีธานแต่หลังจากนั้นจันสีจะไปบอกอะไรกับใครหรือเปล่าอันนี้เขาไม่รู้แต่เขาสั่งให้จันสีบอกอีธานให้โกหกอีธานว่าผัวเป็นกัปตันทั้งที่ผัวเป็นแค่ เจ้าหน้าที่โลจิสติกในการขนส่งทางเรืออะไรอย่างนี้เท่านั้นเองไม่ได้เป็นกัปตันนะคะ วันนี้จันสีก็เลยออกมาพูดแล้ว มีการเอาเอกสารอะไรมาให้ดูแต่ดิฉันจะบอกอย่างหนึ่งนะคะหลังจากจันสีเอาเอกสารอะไรมาให้ดูแล้วเนี่ยจันสีก็บอกว่าเนี่ย ไอ้คนที่ว่าผัวจันสีเป็นจับกังอยู่วันนี้จันสีจะไปเพิ่ม จะไปให้ ปากคำเพิ่มเติมโดยเอาหลักฐานว่าผัวฉัน เป็นกัปตันจริงๆมาให้ดู แล้ว พอมีการพูดกันถึงเรื่องเปิดช่อง ใหม่จันสีบอกว่าเขาบอกว่าจันสีมีความสามารถให้เปิดช่องใหม่ให้ทำจันสีบอกจันสีไม่ได้อยากทำช่องจันสีไม่มีความจำเป็นอะไรต้องจะทำช่องอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ จากนั้นจันสีก็แว้งกัดดิฉันจนได้ดิฉันไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรตรงนั้นด้วยเลยนะคะ แต่จันสี ก็แว้งกัดจนได้ไปฟังกันค่ะ
นะคะแล้วก็คือคนทำไม่ได้มีคนเดียวนะทุกคนเนาะหลายคนก็ช่วยกันทำแม้แต่ตัวสีเองนี่แหละนะคะแล้วก็ทีนี้พอช่องอมรินทร์มาลงปุ๊บช่องสีก็ปลิวนะช่องสีปลิวช่องจันสีทีเคสีบอกอุ๊ไม่ทำแล้วพอช่องปลิวกูไม่ทำแล้วฉันไม่ทำแล้วขี้เกียจฉันขี้เกียจที่จะทำฉันขี้เกียจที่จะทำช่องนะสีบอกว่าอุ๊ยฉันไม่ทำแล้วช่องปลิวไปแล้วน่ะนะคุณลุงท่านก็ให้อีเมลมาไงคุณลุงบอกทำทำทำไปถ้าเธอไม่ทำใครจะทำฉันบอกฉันไม่ทำขี้เกียจทำอันนี้จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าฉันขี้เกียจทำช่องนะคะไม่ใช่ไม่ได้ขยันทำช่องนะฉันไม่ได้สีไม่คนไม่ได้ขยันทำช่องนะสิทุกคนสังเกตดิพวกเป็นแม่บ้านหลายๆคนอย่างพี่โหระพาอย่างเงี้ยเขาชอบไลฟ์ไหมนานๆเขาจะมาไลฟ์ทีนึงพี่หนูนานานๆก็มาไลฟ์ทีนึงเขาไม่ได้เหมือนพี่หย่อนยานนะที่จะมานั่งเอาแบบเอาเป็นเอาตายทำคลิปทำช่องนั่งไลฟ์สดอะไรเงี้ยค่ะคือมันไม่ใช่อย่างนั้นไงคือพวกเราคือฉันขี้เกียจทำช่องฉันขี้เกียจมีความรับผิดชอบสีขี้
และจันสีบอกว่าที่จันสีโดนด่าเนี่ยไม่ใช่เพราะเป็นจันสีผิดนะคนอื่นหาเรื่องให้จันสีจันสีไม่ไปแกว่งปากหาเสี้ยนที่ไหนฉันนั่งของฉันอยู่อย่างนี้จันสียังต้องเอามาเปรียบเทียบเหมือนพี่หนูนาเนี่ยเขาขึ้นไลฟ์บ่อยไหมอีหนูนาขึ้นไลฟ์ทุกวันแต่ก่อนมันตั้งไลฟ์ไว้ทั้งวันเพื่อที่จะเรียกคนดู โหระพาก็ขึ้นไลฟ์แทบจะทุกวันก่อนหน้านั้นตอนที่ฮิตๆก็ขึ้นไลฟ์ทุกวัน ขึ้นบ่อยด้วย ทุกคน จะขึ้นมากน้อยยังไง ก็เป็นเรื่องของเขา ฉันไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบอะไรกับใครแต่จันสีเนี่ย ทำไมต้องดึงมาปากหมาดึงเข้ามาเปรียบเทียบกันไม่เหมือนยายหย่อนยัน กูจะทำอะไรใช้ชีวิตอะไรของกูเป็นเรื่องของกูเวลาจันสีโดนเข้าไปสงสัยเรื่องชีวิตผัวเป็นกัปตันจริงหรือเปล่าจันสีก็บอกว่ามาอะไรนักหนากับชีวิตสีแล้วจันสีอะไรนักหนากับชีวิตฉันล่ะคะ ไม่เคยครั้งไหนเลยที่พูดขึ้นมาแล้วไม่เอาไปเทียบยายหย่อนยานยายหย่อนยานอยากได้เงินยายหย่อนยานต้องกินเงินผัวยายหย่อนยานตกงานยายหย่อนยานจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ยายหย่อนยานง่อยเปรี้ยเสียขายายหย่อนยานไม่มีขาสารพัดที่จะพูด สารพัดที่จะเอาฉันเข้าไปพูด เวลาคุณเอาฉันเข้าไปพูดเข้าไปดึงในเรื่องของคุณคุณไม่รู้สึกเลยว่าคุณกำลังทำร้ายฉันแต่เวลาคุณโดนบ้าง จะมาอะไรนักหนาทำไมสีต้องมาบอกชีวิตครอบครัวสี ก็เพราะสันดานสีเป็นแบบนี้ไงจ๊ะ
เกียจจะมาลงคลิปสีขี้เกียจทุกอย่างพอโอกาสช่องปลิวนี่สีก็ดีใจมากเลยช่องปลิวเนี่ยเอาไปมันปลิวก็คือปลิวถูกไหมคะอ่ะปลิวก็คือปลิวฉันไม่ทำฉันพูดคำเดียวไม่ทำแล้วอะไรเงี้ยเลิกทำ ทีเนี้ยนะคะมีคุณลุงคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ให้ช่องสีมาบอกเอาไปทำเอาไปทำถ้าเธอไม่ทำใครจะทำตอนนั้นก็มีแต่โคเธอไม่ทำใครจะทำแต่ตอนนี้มันต้องตีประเด็นก็ต้องทำนะใช่ไหมคะทีนี้เอ้าก็ทำทีนี้ทุกคนนะคะทุกคนเวลาเราทำเนี่ยเราจะต้องอยู่ภายใต้ของความไม่อึดอัดนะคะอย่างที่เราเคยทำมาเราเคยเอาเพื่อนขึ้นช่องเอามานั่งร้องเพลงกันเอามานั่งคุยกันไม่ต้องทะเลาะกับใครถูกไหมคะ แต่ก่อนป๋าเทวดาเนี่ยป๋าเทวดายังเคยมาบอลมาชวนสีเลยคือช่องสีนี้คือช่องสีก็จะโชคดีเรื่องอย่างนึงก็คือทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีทุกคนก็อยากจะชวนเราเนี่ยนะคะไปในแนวทางที่ไปอยู่ในช่องด้วยกันป๋าเทวดากับสีเนี่ยก็มีความรู้สึกดีๆด้วยกันใช่ไหมคะป๋าเทวดาเนี่ยทุกคนคงรู้จักป๋าเทวดาใช่ไหมคะป๋าเทวดาเนี่ยก็ชวนสีเหมือนกันว่านะสีถึงบอกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของสีเยอะป๋านันอย่างเงี้ยป๋านันอะไรนะ อะไรนะคะพี่อนันต์ชื่ออะไรนะพี่อนันต์อะไรนะเราอนันต์ระวังศิลป์อนันต์ระวังศิลป์ไลฟ์กับช่องสีจนน็อกคาไลฟ์มาแล้ว
ฉันคิดว่าในการนำการโฟนอินของสุภกิจไปช่องบุมน้อยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ฉันน่าจะเป็นคนที่วิเคราะห์ที่ตรงไปตรงมาที่สุดฉันมองว่ามันแปลกๆเหมือนเป็นการนำมาเพื่อที่จะโจมตีจันสีเป็นพิเศษหรือเปล่าเพราะในเรื่องคดีของปกรณ์มีจุด อยู่แค่นิดนึงที่เหลือก็จะเล่าเรื่องจันสีหมด ฉันพูดตรงไปตรงมาว่ามันแปลกๆแต่เท็จจริงประการใดฉันก็บอกกับทุกคนว่าเราก็ต้องรอจันสีมาพูดคุยตอนนี้มันเป็นคำของคุณสองคนชนกันก็แล้วแต่จะไปพิสูจน์กันว่าอะไรเป็นอะไรยังไงแต่จันสีก็ยังไม่วาย จะต้องลากเอายานเข้าไปด้วยจันสีเป็นอะไรมากไหม จันสีอวดว่าอุ๊ยคนนั้นคนนี้มาชวนจันสีไปจะต้องได้เป็นหมื่นเป็นแสนจันสีไม่ไปหรอก ป๋าเทวดาหมายถึงป๋าหนุ่ยเทวดาถ้าเรารู้จักป๋าหนุ่ยเทวดาไอเนี่ยคนนี้จริง อยากจะบอกว่าคนที่มาชวนจันสีไปร่วมทีมด้วยแต่ละคนแม่ง ใช้คำนี้ก็แล้วกันแม่ง เห็นไหมคะตอนนี้ก็ออกมาเปิดโปงกันคนเคยนั่นก็บอกมีบุญคุณกับจันสีเป็นห่วงจันสีถ้าเป็นห่วงจริงจะมาฉีกอะไรหวังว่าจันสีมีการบอกว่าเดี๋ยวจะไปคือคนที่พูดต้องรับผิดชอบ เป็นจริงไม่เป็นจริงและมีการบอกว่ายายหย่อนยานจะรอด แล้วแต่คุณค่ะถ้าคุณคิดว่าการที่ฉันแชร์เอามาแล้วมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยฉันผิดไปด้วยก็เรื่องของคุณคุณจะฟ้องจะอะไรตามสะดวกค่ะฉันไม่กลัวอะไรอยู่แล้วนะ
ตันข้างล่างเขียนว่า Ocean Master Master Ocean Master นี่คือ Master คือ top สุดของเรือแล้วนะคะทุกคน top สุดของเรือ Ocean Master Uçak Yolcu Kaptan แปลภาษาตุรกีก่อนข้างบนแปลว่า Uçak Yolcu Kaptan คือกัปตันเดินเรือสมุทรที่สามารถวิ่งได้ในทั่วโลกค่ะทุกคนนะคะทั่วโลก Ocean Master และคุณลุงสร้างโปรไฟล์ให้ฉันว่าเป็นเมียกัปตันปลอมอันนี้สร้างความเสียหาย คุณลุงต้องรับผิดชอบในคำพูดเจ้าของช่องต้องรับผิดชอบในสิ่งที่นำเสนอโอเคไหมคะ เหนื่อยไหมคะทุกคนอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยต้องให้มันเรามาเปิดคือเราไม่จำเป็นต้องเปิดไง เนี่ย กี่คนที่สีไปแจ้งแล้วก็พูดเหมือนกัน เอาพูดเหมือนกันหมดเลยเนี่ยว่าโอ้ผัวมันไปจำเป็นอาบน้ำอยู่กับเรือบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนั่นนี่นู่นเนี่ย ที่ไปเมืองไทยเนี่ยที่ไปเมืองไทยเนี่ยต้องเอาอันนี้ไปเพิ่มเนี่ยนะคะเอกสารไปเพิ่มเนี่ยไปกระตากกับแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย นะฮะ ไป search ใน Google ดูนะคะไป search ใน Google ดูนะค่าเสียหายเนี่ยสีถึงเคยบอกแล้วสีไม่อยากให้ใครมามีคดีความตรงนี้อีกแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของจันสีไม่อยากให้ใครมีคดีความอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะนะคะด้วยความได้รู้ด้วยความที่จะมันมีประโยชน์อะไรที่มานั่งโอ้โหมึงผัวมึงใช่กัปตันหรือเปล่าผัวมึงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าผัวมึงเป็นอย่างนี้หรือเปล่ามันใช่เหรอสูใช่ไหมคะอันนี้คือสร้างโปรไฟล์ให้จันสีถึงขั้นว่าผัว ใจเย็นๆค่ะลูกพี่แต่ละคนใจเย็นๆนะสีไม่อยากจะพูดอะไรมากสีไปพาดพิงเขาเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะสีต้องกลับมาแล้วก็เอาเอกสารพวกนี้ไปยื่นเพิ่มเพราะผู้เสียหายเนี่ยนะคะทุกคนมันเกี่ยวกับครอบครัวของสีทั้งหมดเลย ครอบครัวสี นั่นแหละค่ะ แม่เดือดร้อนผัวเอาอีกเลยไม่เดือดร้อนอีกครั้งอีกสักครั้งนึงสักครั้งนึงนะคะอีกสักครั้งนึงแคปกันให้ทันนะคะขออีกสักครั้งหนึ่งนะคือโลกโซเชียลไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะทุกคนคุณไม่ใช่เรื่องเล่นๆคุณเลิกเล่นกันได้แล้วอะไรก็ตามนะพวกคุณควรจะเลิกกันได้แล้วนะ
ค่ะ และในวรรคเนี้ยที่จันสีเอามาให้ดูว่ามีหลักฐานว่าผัวจันสีเป็นกัปตันจริงๆนะ อย่างนั้นอย่างนี้และจันสีก็จะเอาไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่ว่าผัวจันสีเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เดือดร้อนผัวจันสีกันด้วย อะไรกันนักกันหนาทำไมจันสีต้องเอาพวกนี้มาอวดมาอะไรมาคือมาพิสูจน์มันเป็นเรื่องส่วนตัว มันได้ประโยชน์อะไรกับการมาถามว่าผัวจันสีเป็นกัปตันจริงหรือไม่จันสีคะ สิ่งที่จันสีพูดเนี่ย จันสีเคยทำกับฉันมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นรถออดี้เป็นเหี้ยอะไรกับออดี้กูนักหนาคะพอกูเอาออดี้ออกมาจันสีก็โอ๊ยมันของท่านหรือเปล่ามันนู่นนี่หรือเปล่า จันสีทำกับคนอื่นวันนี้กรรมมันมาลงที่จันสีแล้ว สมน้ำหน้า อันนี้พูดตรงๆเลย มาคอยมาดูรถออดี้ฉัน มาคอยมาดูนั่นโน่นนี่ฉัน ว่ามันใช่ไหม ฉันมีบ้านเป็นอะไรยังไงหรือเปล่า มาบอกว่าฉันง่อยเปรี้ยเสียขาลุกขึ้นมาขาลีบขาเซ เล่าตามที่นางเลไลเล่า เนี่ยดูอย่างนี้ผัวอยู่ทั้งวันแปลว่าผัวจะต้องตกงาน ถ้าตกงานได้เงินเดือนแค่1,000 ยูโร จันสีรู้จันสีมีเพื่อน จันสีก็ไปเสือกเรื่องคนอื่นเขาวันเนี้ย จันสีโดนกับตัวเองแล้วเป็นยังไง กรรมมันสนองจันสีแล้ว จันสีไปเซาซีคนนั้นคนนี้เอานี่มาสิเอานั่นมาสิต้องเอานี่มาเปิดสิเอานู่นมาสิพอตัวเองโดนขึ้นมา ก็สมน้ำหน้า ในส่วนเรื่องที่จันสีจะไปร้องเรียนอะไรคุณสุภกิจอะไรคุณก็ทำกันไปก็แล้วกัน ถ้าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องโกหกเรื่องผัวจันสีเป็นกัปตันจริงหรือผัวจันสีเพิ่งมาเป็นกัปตันตอนนี้ไอตอนที่คุยกับเขาไม่ได้เป็นกัปตันตรงนั้นมันก็อาจจะ เปลี่ยนไปได้นะจันสีก็ต้องดูดีๆนะว่าจะยังไงนะ แต่อันนี้เป็นเรื่องที่แล้วแต่จันสีกับคุณสุภกิจจะทำเลยแต่สิ่งที่จันสีพูดและออกมาตอบโต้เนี่ย เวลาจันสีโดนจันสีโอดโอยเอ้ยลุมแต่จันสีคนเดียวอย่างนู้นอย่างนี้เวลาลุมด่าฉัน รวมไปถึงครอบครัวฉัน พูดกันไปแล้วก็ตามทวงจะต้องดูนั่นดูนี่เอานี่มาให้ดูเอานั่นมาให้ดูพอวันนี้จันสีโดนเองเป็นยังไงล่ะจันสี กรรมสนองไหมล่ะจันสี ขอให้จันสีเอาชนะศึกครั้งนี้ไปได้นะ อีกอย่างหนึ่ง เห็นว่าโหระพาไปป้วนเปี้ยนอยู่ในช่องจันสีดูแล้วเหมือนโหระพาจะไม่ชอบสุภกิจเท่าไหร่ ก็เลยไปเห็นด้วยกับทางฝ่ายจันสีจันสีก็พูดขึ้นมาว่ากรณีของโหระพาอุ้ยอยากพูดมากเลยเหมือนกับจะเสี้ยมหรือเปล่าหรือจะอะไรยังไงก็ให้ไปดูกันเองในส่วนเรื่องของ คุณสุภกิจกับใครๆก็ตามทีดิฉันว่าเขา เปิดทางไว้แล้วว่า ให้โทรมาคุยเพราะฉะนั้นกับประกรณ์เข้าใจผิดอะไรยังไง ไปรับรู้อะไร ดิฉันคิดว่าคุยกันได้เปิดกว้างคุยกันได้นะคะ กับคุณโหระพาก็เหมือนกันแต่จันสีเนี่ยดิฉันว่าถึงเวลาแล้วที่จันสีจะต้องได้รับบทเรียนบทสำคัญค่ะ